ที่คำนี้อยู่กับช่องหาย เอส ที พี Production นะครับเดี๋ยวหูซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกมแท็บปัญญาอ่อนนี่นายชอบเล่นกันเลยนะคะยูฮู ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาเล่นตัวละครฤาษีที่ทางหลังสร้างเองกันนะครับเยาคู
วู้ฮิ
เรียกฤาษีหรือก็เรียกอาจารย์แซมก็ได้นะ
ว เออ
เรียกฤาษีแซมหรือก็เรียกอาจารย์แซมก็ได้
ใช่แต่ฉันว่ามันเหมือนซูเปอร์ไซย่ามากเลยนะตัวนี้เนี่ย
เออเดี๋ยวเข้าหลังแล้วสร้างซุปเปอร์ไซย่าแล้วใช้สมองพวก
เออ ตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นโงกุลนะเนี่ยไอตัวเนี้ย
คน
อ่ะวันนี้เราจะมาปะทะกับใครดี
นุ่นแนว
<laughs> ว้าวมากันเป็นกองทัพเลยเหรอ
แนวฟาแลง
ปลาแรงอีกแล้วครับท่าน
ฟาแลงแต่มันเอาหอกวางทำพื้นอย่างเดียวไงมันไม่มีแบบเอาชี้ขึ้นบนฟ้า
อือหือ
มันในหนัง
มาสแลมเฟี้ยวเลยแล้วท่านอาจารย์เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย
นากสู้ได้นะอนาตปาชเยปฏิเทเทนาอปัตปัญญาปฏิเทเทคืออปัตติโทอปติกึกึกึ
เฮ้ย
เฮ้ย
นายจะตลกไปถึงไหนเนี่ยไปปะทะกันเลย
ตัดก้อนมอนทางหลังก้นทางหลังก้นทางหลังปีนทางหลังบ้านทางหลังปึงว้าว
โอ้โหอาจารย์เราสุดยอด
อาจารย์
อาจารย์สมกับเป็นฤาษีทำสมาธิอยู่ในป่ามาแสนนาน
นี่ดูดิกิ้งเลย
ว้าวกิ้งซะแล้ว <laughs> โอ้อาจารย์อาจารย์มาคนเดียวแบบนี้จะสู้ทั้งกองทัพได้ยังไงเนี่ย
ใช่ฮ่าฉันเป็นอาจารย์สุดเก่งนะอย่าคิดว่าฉันก็สู้ไม่ได้สิ
อาจารย์ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาแล้วไปสู้ไหมสิอาจารย์
ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ท่องอนาตปาชเยนปฏิเทเทนาอปัตปัญญาเฮ้ยหยุดได้แล้ว
เออจะตลกไปถึงไหนเนี่ยฮะ
เออมันไม่ตลกแกแสดงว่ามันเต็มแล้ว
<laughs> มันแป๊กแล้วใช่ไหมมุกนี้
ใช่
อาจารย์อาจารย์จะไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์เสกอะไรไม่รู้มาทิ่มโอ้โหดูดิ้
โอ ซาบุซาบุเฮ
สมมติ
ซาบุเฮกุ๊กกุ๊กกุ๊กตลกมากใช่ไหมฮะตลกมากใช่ไหมนี่แน่อาจารย์หงายท้องไปเลย
นี่ นี่โรเรือก็เป็นโรเรือโรริงก็เป็นโรริงทำไมรอลิงกระดกลิ้นนะเพราะเรือมันนั่งอยู่ในลิงก็ไม่แต่ลิงต้องนั่งอยู่เรือไม่ต้องเสียกปังกูอะไรอย่างนี้เฮ้ยผิดแล้วยังก็ไม่ถึงกูอีกน้ำมนต์มาน้ำมนต์ก็น้ำมนต์สิ
นายเล่นอะไรของนายเนี่ยนายไปดูอาจารย์นายเลยเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยอุ้ยอาจารย์ชนะครับตานี้
โอ๊ย ใช่
ใช่ไหม อ้าว
ใช่
เอออาจารย์ชนะเว้ย เออ
ดูดิ อยากหล่อเท่
เออต่อไปอาจารย์จะปะทะกับใครดี
ท้ายจับ <laughs> ตัวเด็ดเลยนะ
อะไร
เทพเจ้าแซม
โอ้โห
ให้เทพเจ้าแซมมันหนักเกินไปต้องสู้กับนักรบแซม
อืม ลองดูสิ
นักรบแซมนี่ก็ถึงเป็นขั้นรองของเทพเจ้าแซมเหมือนกัน
แล้ววันนี้ลูกพี่แกไม่มาหรือไงเนี่ย
ไม่มาค่ะลูกพี่แกบอกว่า กูหิวข้าวกูไม่อยากมาอัดเกมนี้กูไปกินข้าวกัน
เทพเจ้าแซมมานะ
ใช่
อ้าวลองไป
<laughs> นี่ อย่าคุยอุ้ย โลกันได้อุ้ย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 นักรบแสงตาย
เออไอ้ฤาษีเนี่ยมันขี้โกง <laughs> มันยิงแสงเลเซอร์ได้เนี่ย
ไม่ใช่ยิงแสงเลเซอร์มันยิงเป็นพลังจิต
อ๋อ
พลังจิตนี่พลังมโนนะที่จริงมันคือลูกกระสุน
เออมันก็คือลูกกระสุนดีๆเนี่ยแหละ
ใช่ที่ฆ่าคนได้
อย่างโกงอ่ะ
ต่อไปมันต้องเจอกับยมทูตป่าเถื่อน
เออโกงนักใช่ไหมเจ้าฤาษี
นี่ดูยมทูต นี่
ว้าวโยมทูตนี่มาจากนรกขุมไหนเนี่ย
ขุมที่เจ็ดที่เก่งที่สุดในโลก
เหรอ
เจ็ดหรือหกไม่รู้โอ๊ยตัวยิงนั้นเดียวตาย
อ้าว โหไม่สมราคาคุยเลยแบบนี้
<laughs> เออ
เอาไหมสิ
ต่อไปมันต้องเจอกับ กองทัพ นี่
อืม นายเอาม้าหมุนมาทำไมเนี่ย
อย่าเพิ่งว่าหมุนนี่มัน
เอาเหรอ
นี่มันชิงช้าสวรรค์
ว้าไม่ใช่ละตลกไปถึงไหนเนี่ยฮะ
<laughs>
ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยปืน
ใช่
ป้อมปืน แต่มันจะหมุนได้เหมือนม้าหมุนเลยนะเอาเดี๋ยวน้องๆหนูๆคอยดูแล้วกัน
เออ ใช่
เอายิง
นี่ โอ้โห
นี่เห็นไหม
โอ้ยโอ้
โอ้ ม้าหมุนกระจาย
มันเพราะอาจารย์แซม
เอาอาจารย์อาจารย์อาจารย์ตายแล้วเหรอ
เลวิตอรี่เลวิตอรี่อาจารย์อาจารย์ธนะ
เอาอาจารย์ชนะเหรอ
เขามาฆ่าคนที่อยู่ในรถนี่หมดแล้วไง
อ๋อตกลงมันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นป้อมปืนใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ
อืม
คอมเมนต์หรือการคอมเมนต์มาบอกที่ว่าอะไรก็ได้นะ
ใช่ใครถูกใจเดี๋ยวมีรางวัลให้นะใครคอมเมนต์ได้ถูกใจนะ
นี่
โหทีนี้ สู้ไม่ได้เอารถถังมาเลย
เอารถถังของลุงตู่มาเลย
นี่นายไปยืมลุงตู่มาหรือไงเนี่ยรถถังพวกเนี้ย
ใช่ฉันขโมยเรือดำน้ำลุงตู่มาด้วย
<laughs> เดี๋ยวครั้งหน้านายต้องเอาเรือดำน้ำมาแน่ๆเลยแบบนี้
ใช่ฉันเอาเรือดำน้ำไปฟาดหัวประยุทธ์ ประยุทธ์แล้วก็กระถีบมันไปดาวคาน
ส่งไปหยุดไปดาวอังคารซะเลย
ใช่ถีบ
<laughs>
นี่ดูรถถังดีกว่านี่
ลุยเข้าไปลุยเข้าไป
นี่รถถังกองกำลังหน่วยซิลของลุงตู่โอ้โห รถถังมันยิงไม่โดนเลยครับไม่รู้ยิงลมหรือไงนะครับ
จัดการมั่นจัดการไอ้ชาวไซย่าหัวทองคนนี้ซะ
โอ้ยเธอไม่ใช่ชาวไซยาฉันเป็นชาวดาเมก
คนละเรื่องแล้วดาวนาเมกนะมันต้องตัวเขียว ฉันอยากรู้ว่านายเกิดทันด้วยเหรอดาวนาเมกเนี่ย
ถ้าเกิดทันนะดิฉันเกิดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ฮะ นายเกิดห้าสิบเจ็ดนะฉันจำได้ <laughs> ทำไมนายมั่วจังเลย
เป็นได้เกิดห้าสิบล้าน
เออเอาเอาต่อไปเราจะเอาตัวไหนมาสู้กันดี
รถถังแพ้ ต่อไปมาด้วยนี่ มีรถถังแล้วก็ต้องมีนี่
ใครจะเอาชนะอาจารย์ได้เนี่ย
นี่นี่นี่ นี่ต้องทีละสามนี่เป็นไง
ขนาดรถถังยังแพ้นายจะเอารถม้ามาสู้เหรอเนี่ย
รถถังด้วยรถม้าด้วยบายจัดการมอนหันนักป้อนหันนักป้อนหันนักปีนหันนักป้อนหันนักปึ้ง
บุกเข้าไปบุกเข้าไป รถม้ามาจากลำปาง
ฉันคืออาดาตปาชเยนะปาจิเทเทนะ เอาน้ำมันมาน้ำมันก็น้ำมันสิ
อาจารย์กิ้งซะแล้ว
สมมุสมมุเฮสมนามานะบุเฮสมมุสมมุสมมุเฮสมดาปดาละจุก งงงงดิควายจะไม่งงเลยอย่างมึงมันอยู่เดียว เอ๋สมัยจุกรู บ้าโฆษณาเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอเฮ้ยนี่อาจารย์มึงด้วยอาจารย์ไม่ใช่พ่อกูนี่เฮ้ยอีนี่เดี๋ยวก็เอาตะกร้อข้อปากแม่ง
อาจารย์ตายหรือยัง ทำไมนายตลกอย่างนี้
นี่ดูรถนะเอาเดี๋ยวเอาสมอสวินทำไมมันขี่อยู่วะเนี่ย
นี่กบกบนี่กบกบ
ลูกลูกดูดูไว้
สงสารม้า ไม่น่าม้ามาทรมาน ทำไมม้ามันขาสั้นจัง
แล้วทำไมมันนึกมันส่งตัวได้วะเนี่ย
เออไม่ไม่รัดเข็มขัดด้วยนะอันตรายนะแบบนี้
พอดูดิ ย่อฉันลงมาจากตรงรถม้าแล้วฉันก็ไปฆ่าอาณาตปาทะเยนปฏิเทเทนะอปัดกล้วยมีไอไอไอกล้วยมีภู
อาจารย์ อาจารย์ตื่นขึ้นมาสิ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ดูดิโอ้
เอออาจารย์ยิงนัดเดียวทะลุเลย
ท่าโคตรเท่ ใช่ท่าโคตรเท่
สงสัยเราจะรับมือกับอาจารย์ไม่ไหวแล้วต้องเอามาทั้งกองทัพเลย
ต้องเป็น ฮ่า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 
ตัวอะไรวะเนี่ย ต่อไปเราจะยกยอดฝีมือมาแบบทั้งเมืองเลย
นี่
จะโค่นอาจารย์ได้หรือไม่
นี่เป็นไง
ถ้าครั้งนี้เราไม่ชนะเนี่ยเมืองทั้งเมืองนี้ต้องตกเป็นของอาจารย์แน่นอน
ใช่ แล้วทางหลังก็กวางเพิ่มมาอีก
นะยังไม่พออีกเหรอ
ใช่อนันตปัจจัยเยไม่พอง่ายๆหรอก
อาจารย์นี่สุดยอดฝีมือจริงๆนะฮะเพิ่งออกมาจากป่าไหนไม่รู้เนี่ย
อืมใช่ใช่ อาจารย์แก่อยู่แล้วไม่ต้องชมอาจารย์หรอก นี่รถม้าดิอาจารย์ก็ใช้ขามันมีท้อด้วยดิ
โอ้โหไม่มาทั้งรถถังลุงตู่ด้วย
นี่ จัดการโม่นอนนักโป้ทนักโป้ทนักปิ้งทนักป้านทนักปึ้งนี่
เออลุยเข้าไป
มีไอใจเอ็นไอดอเลมอนให้ไม่ใช่ไอใจเอ็น
ไอเจแอนไม่ใช่ไอเจแอน
แล้วก็สเกเลตันใจเอ็นแล้วก็ไอ้นี่ใจเอ็นสมุไรใจเอ็นแล้วก็ ยักษ์ต้นไม้ต้นไม้ยักษ์จมพลังโหดูอาจารย์สิ
อาจารย์
โอ๊ย
โอ้ย
ขย้ำทอเลย
อาจารย์
โอ้
โกงมากอาจารย์เนี่ยมีพลังเนี่ยฮาเมฮาเมห้าด้วย
ลืมบอกว่าคันนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะขอดูไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันวะเนี่ย
เออ
จุกจักจุกจัก โอ๊ยโอ๊ย
อาจารย์ต้องยึดเมืองนี้ให้ได้
ใช่โอ๊ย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 ยิงพวกกระแดงโห โอ้โห
นายเอาปืนใหญ่มาทำไมเนี่ยมันชอบยิงพวกเดียวกัน
<laughs> โอ้ย
แล้วมันชอบยิงไม่รู้เรื่องเลยปืนใหญ่
<laughs> นี่ดูอาจารย์ดูอาจารย์นี่
อาจารย์อาจารย์อยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้
โดนลุม อาจารย์โดนลุม
อาจารย์อยู่ไหนวะ
จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
นี่ไงอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์เหินฟ้า
อาบิลลี่อาชินไฟอาบิลลี่อาชินไฟเสือคือใช่
กลายเป็นน้ำแข็ง มากลายเป็นพุ
เออเกี่ยวข้องอะไรกันวะเนี่ย
เป็นพุแตกกระจุยกระจายเลย
นี่ไงอาจารย์ตัวจริงมาแล้วโอ้ยโดนหอยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโดนพลังอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเมื่อไหร่จะตายทีวะอาจารย์
อาจารย์ปวดหัวแล้วโอ้ย
เหลือเกิน
โอ้ย โอ้ยเศร้าเหลือเกินเอาอาจารย์ไปไหนแล้ว
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์หายไปไหน
อาจารย์ อาจารย์
ไปไหนแล้ววะอาจารย์หายไปไหนแล้ววะ
ถ้าเกิด
เอาแล้วพวกนี้ทำอะไรเนี่ย
เออเออนี่ไงอาจารย์
โอ้อาจารย์หายตัวได้
โอ้
สุดยอด
โอ๊ย
พลังเคลื่อนย้าย
อาจารย์ชนะ
อาจารย์ชนะอีกแล้วสงสัยเมืองนี้ต้องคงเป็นของอาจารย์ซะแล้ว
แต่ตอนจบ <laughs> เจ้าทำบาปหนาเบอร์เยอะเลยนะข้าก็ลงมาเอาตัวเจ้าไปยมโลก
อันนี้ใครเนี่ยเทพเจ้าแซมเหรอ
ใช่นี่คือเดี๋ยวเจ้าเลยไออาจารย์เราก็มาสู้กันโย โย โอ๊ย โอ้โดนอาจารย์โอ้โดนอาจารย์ลากนี่มูวิตอรี่แซมชนะ
เอ อาจารย์ตาย
บายบายจุ๊บจุ๊บจมูกจมูกฟันนี่ฟันดี